จริงๆเตรียมมานะครับ แต่อยู่ในมือถือ แล้วก็มือถือไปไหนเราก็ไม่รู้ การจะใช้เวลากับคนคนหนึ่งเนี่ยเกือบสิบปีสำหรับผมมันก็แทบจะหนึ่งในสามของชีวิตแล้วเราผ่านอะไรกันมาเยอะครับ อย่างหนึ่งเลยคือเขาเขาเป็นคนที่คอยอยู่เคียงข้าง คอยสนับสนุนเราอยู่ตลอดเวลานะครับ
봄처럼 웃는 늘 환하게 웃고 있는 널 맘에 가득 안고 싶어. I confess to you.
คือพี่เต้เป็นคนที่รู้จักแอในทุกๆแง่มุมจริงๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะไม่เฉพาะแอแต่ว่ารวมไปถึงครอบครัวแล้วก็เพื่อนๆทุกๆคนของแอด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะเราเหมือนโตมาด้วยกันที่ได้เห็นแอตั้งแต่เรียนจบอะค่ะทุก step ของชีวิตที่แอจะตัดสินใจทำอะไรอย่างเงี้ยก็มีพี่เต้คอยให้กำลังใจคอย support เป็นพลังบวกให้เสมออะไรอย่างเงี้ยค่ะ
별처럼 밝게 빛나는 어두운 밤 밝게 비추는 너의 모습이 눈부셔. 긴 어둠 속 밝게 비춘
วันนี้ฤกษ์งามยามดี ทั้งครอบครัวเจ้าบ่าว ได้นำขันหมากและลูกเขย ความเจริญรุ่งเรืองก้าวหน้า ความมั่งมีสีสุข มาให้รวมถึงได้นำสินสอดทองมั่น มาสู่ขอลูกสาวบ้านนี้ ไม่ทราบว่าคุณพ่อคุณแม่ทั้งครอบครัว ยินดีจะมอบให้ไหมคะ
Your love is a sweet dream. Your love is a sweet dream.
ไม่ได้เตรียมค่ะหน่อย ค่ะ
และสุดท้ายก็เจอ
มันก็ใช้เวลาเหมือนกันในการปรับตัวเข้าหากันนะครับแต่แต่ผมเชื่อว่านะวันนี้ผมผมและแกแอ้เนี่ยเจอและจุดตรงกลางที่เราจะสามารถใช้ชีวิตคู่กัน
จากนี้ทุกลมหายใจฉันคือเธอ
Been dreaming of confess to you.
เจ็ดแปดเก้าสิบโอ้โห
I've been dreaming of your love is a sweet dream. Your love is a sweet dream. Your love is a sweet dream. I confess my love, please stay with me.
ยินดีค่ะ แล้วก็ฝากดูแลหลานด้วยนะคะ น้องแอร์
ได้ค่ะ
ขอบคุณครับขอบคุณให้ทั้งสองท่านเลยครับถือว่าเป็น
Now you can see me, my
การที่แอได้คบกับใครสักคนหนึ่งแล้ว คนรอบตัวเราพ่อแม่เราเพื่อนๆเรารักเขาหมดเลยอย่างเงี้ยค่ะมันก็เป็นอะไรที่ดีต่อใจสำหรับแอมากๆค่ะ
그대의 미소 닿으면 흐린 밤도 빛이 되어 See the high
ขอบคุณทั้งพ่อและแม่นะครับเชื่อใจเชื่อใจเต้นะครับเพราะว่าก่อนที่จะมาพ่อก็ห่วงลูกสาวไม่ใช่น้อยเหมือนกัน <laughs> มันก็มีจังหวะของมันที่ทำให้ผมสามารถพิชิตใจพ่อของเจ้าสาวได้นะครับก็ขอบคุณพ่อและแม่มากๆนะครับที่ให้โอกาสเต้กับแอ้ในการในการใช้ชีวิตร่วมกันนะครับ
You are my sunshine, my eternal day, the light. 내 모든 나를
อยากจะขอบคุณที่พี่อยู่ตรงนี้กับแอร์เสมออะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วแอร์ก็จะสัญญาว่าจะอยู่กับพี่เต้เป็นกำลังใจให้ตลอดรักครับ
ไม่ว่าจะอยู่ในสถานการณ์อะไรก็ตามนะครับเขาจับมือเราไว้ตลอดไม่เคยปล่อยมือเราเลยในใจเขาเองหรือในในสิ่งที่มันเกิดขึ้นเนี่ยคือเขาไม่เคยคิดที่จะปล่อยมือจากเราไปเลยนะครับผมก็จะให้สัญญาเช่นเดียวกันว่าไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นไม่ว่าแอ้จะตัดสินใจทำอะไรก็ตามแต่นะครับผมก็จะจับมือเขาไว้ไม่ปล่อยมือเขาไว้แน่นอนครับขอบคุณครับ
See the high for my sky 시린 아픔 끝에 찾아온 사랑 너란 세상
ขอบคุณที่ที่เข้ามาดูแลน้องชายพี่คนนี้ พี่เองก็รักน้องทั้งสองเสมอ เป็นห่วงน้องทั้งสองเสมอ แล้วก็จะเป็นอย่างนี้เสมอ วันนี้งานแต่งงานเลี้ยงอาจจะจบลง แต่ขอให้ความรักของน้องทั้งสอง เติบโตและมีความสุขตลอดไปนะครับ
Until we fell apart. 무심한 표정 뒤에 숨어 전하지 못한 그 맘. Unless you try to stay, there's no other way. 스쳐가던 우리 눈빛 아마 그때였을까. There's a room in my heart with the memories made. 이제 난 그곳으로 가는 중. Give me a reason I never think about you. 어제와는 다른 내가 어색해도 It's not easy. Love is so fast. I don't know how to let go. 그게 너라면 난 기꺼이 바랄게. You'll be with me. Ooh.
มันเป็นความเรียบง่ายที่มีความสุข ก็อยากจะบอกทั้งคู่ว่าแบบทั้งคู่เป็นทั้งเพื่อน เป็นทั้งพี่ชาย แล้วก็แทบจะเป็นคนในครอบครัวอูไปแล้ว ก็อยากให้ทั้งคู่จับมือกันแน่นๆเนาะแล้วก็รักกันแบบนี้ตลอดไปส่วนอูก็จะคอยอยู่ข้างๆคอยรับฟัง แล้วก็คอยเกาะแกะแบบนี้ตลอดไป <laughs> ขอบคุณนะคะ
Easy. I never think about you. 어제와는 다른 내가 어색해도 It's not easy. Love is so fast. I don't know how to let go. 그게 너라면 난 기꺼이 바랄게. You'll be with me. Ooh, ooh, ah. Where are you now? I miss you bad.